พี่น้องเอ้ย ปู่มานะกินข้าวอยู่ดีๆกะ เจ็บท้องขึ้นกะทันหันได้ให้อาผู้เอาไปโรงบาลหาแต่มา ยังบ่ได้ถามอยู่ว่าเป็นอิหยัง คำว่าจุกข้าวก็บ่แม่นพี่น้อง เลามีอาการเจ็บท้องมาได้เป็นปีแล้วล่ะค่ะ
โรงพยาบาลนะ หมอเอาตามเข็มมาบอกว่า จับเข็มมาก่อน เพราะทางยานเข็มอยู่หมอฉีดตามเข็มสะดุ้งเงือกหลด
สรุปแล้วหมอว่าเป็นหยัง
เป็นโรคเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ แล้วยกของหนักบ่ได้
เออ เลายกบ่ได้ เลาเป็นมาปีหนึ่งแล้ว
อันตัวนี้นั่น ยา เช้าเย็นเช้าแลงนะแม่ยาอันไหนแล้วแล้วก็ยาเคลือบกระเพาะอาหารที่เจ้าเคยกินนั่นน่ะ
อืม
ให้เรากินก่อนเม็ดนึง ตอนเช้าอันนี้เช้าแลงอันนี้ยาพาราซื่อ
หมออึ้งว่า
บ่แล้วโรงพยาบาลแล้วแล้ว
บ่คือได้ไปไวมาไวแท้
เอาเขาบอกว่าเราเฮ็ดเวียกหนักมันไปขัดน้ำเสร็จนะ ไอโย เห็นยาธาตุน้ำขาวลูกบ่ กระเพาะมันคืน
ไปซื้อยาธาตุน้ำขาวให้มัน
เอาไปที่พ่อค่อยเอาเด้อ
กินข้าวอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วจั่งใดจั่งนอนลงขดลงง่าวแล้วง่าวผัดบ่ได้ถ่ายไว้ตอนน่ะฟ้าวตกใจแฮง ว่าเจ็บท้องแบบแฮงเจ็บไอ้คือจั่งมีแนวเสียดอยู่ในท้องเพิ่นว่าซั่น อ่า มานะก็เลย พาไปหาหมอมาแล้ว หมอจัดยามาให้กิน ตกใจหมดย่าก็ได้ กินข้าวก็ทันได้ฮอดอิ่ม เป็นมาหึงแล้วล่ะ เป็นเป็นปีแล้วล่ะ หั้นบ่ยอมไปหาหมอมีแต่ซื้อยามากินเอา เที่ยวนี้เรากินข้าวลงก็บ่ได้กินฟ้าวกินฟางกินหยังก็กินคุยกันไปธรรมดานั่นน่ะ พอกินน้ำอิ่มแล้วผัดจั่งใดจั่งขดกองง่องลองง่องลง ว่าคือจั่งมีแนวแทงอยู่ทางหลังมาใส่อั่นทางท้องทางอันนี้ล่ะเซาะไส้นี่ล่ะเพิ่นว่า ก็ขดลงแล้วก็โทรเอาอาเพิ่นมาเอาหั้นตั่ว เอาลูกสาวเพิ่นมาเอาไปหาหมอหั้นตั่ว เพิ่นไปสระน้ำเรือ คุเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้อยู่แล้ว เพราะเพิ่นเจ็บเอิกเพิ่น เพิ่นเลยไปสระน้ำเรือมื้อนี้ ฝนตกแรงมันท่วมเรือเพิ่น เพิ่นก็ห่วงเรือย้านเรือจมเนาะ เพิ่นก็เลยไปสระ เพิ่นก็ เจ็บขึ้นทันทีเลยแหล้ว เสียบไฟนะลูกหล่ะ เป็นจั่งใดปู่ ไปเห็นหมอละเซาไวเป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวเขาตำยาให้แล้ว
บ่เคยฉีดยาเด้พี่น้องเอ้ยย้านคือหยังนี่ตัวเฒ่าปานนี้ย้านเข็ม อืมเขาจัดยาให้แม่นอิหยังแหน่แล้วนี่ กินข้าวก็ทันได้อิ่ม เป็นมะละมะก่อยลง
ว่าเป็นนำเส้นมันเป็นเส้น เฮ็ดเวียกหนักโพดวะ ตาเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เด้อบาดนี้
มาก็ฟ้าวสูบแล้วได้มะเร็งก็ได้
โอ้ยย้านเขานอนอยู่เว้ย
แต่งฮอดอันอิหยังล่ะสาดกับหมอนกับผ้าห่ม แต่งไว้ว่าให้พ่อมานะไปเฝ้าแล้วนี่ จับเจือหมอเขาบ่ให้นอน เขาฉีดยาให้เขาก็มาเลย ส่วนน้องปาล์มก็เตรียมแล้ว เตรียมสิอาบน้ำไปเฝ้าปู่แล้วค่ะ พอดีบ่ได้ไปเฝ้านั่งยิ้มเปื้อยๆเห็นปู่ออกมา ย้านได้ไปเฝ้าปู่เพราะส่วนย่าน่ะไป
เบิ่งยาดูเบิ่งยาไว้พร้อม
ย่าไปบ่ได้แล้วย่า
ให้ให้อ่านยาดู
ไปนอนอั่นอยู่โรงบาลบ่ได้ นอกจากเจ้าของสิเป็นเองเท่านั้น มาเฮ็ดจัดยาให้ปู่ กินข้าวเบิ่งแหน่ติบข้าวก็ทันได้ฮอดเมียน ครอบอันคึดอันน้ำลาย
ก่อนอาหารเช้า
เอา อือแล้วตัวใดล้างอาหาร
หนึ่งเม็ด
ไปเอาน้ำใส่แก้วมาให้พ่อ
โอ้ยปวดตา
วันละสอง
เฒ่าปานนี้ก็บ่ได้ฉีดยาพี่น้องเอ้ย
วันละสองครั้งหลัง
แต่เขาให้ไปฉีดยาโควิดก็บ่ไป
อาหาร
เพิ่นย้านแรง
หลังอาหารเช้าเย็น
เป็นคนที่ย้านเข็มปู่มานะน่ะ
จักเม็ด
เม็ดหนึ่ง
เรียกมาไว้กองไว้นี่เดี๋ยวค่อยกิน
ไปเอาน้ำแกะไว้ให้พ่อแล้วก็ไปเอาน้ำใส่แก้วมาไว้ ช่วงที่แรกก็คิดอยู่ว่าแต่โอ๊ยตายแล้ว พ่อมันน่าไปนอนโรงบาลแล้วน้อว่าซั้นดอก นอนเฝ้าพ่อเพิ่น
ห่างกันอย่างน้อยหกชั่วโมง ครั้งละหนึ่งเม็ด หกชั่วโมงก็กินอีก
สวัสดีค่ะ ย่ามันอะถ่ายให้เบิ่งอีกตอนกินข้าวเด้อค่ะเด้อ หลังจากพ่อปออันหมกปลาแล้วค่ะนี่ หมกไข่ปลาบ่อยากเห็นหุ่งปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย มีหมกไข่ปลา
บ่ส้ม บ่ส้ม
มีแกง
ก้อยบักอันนี้นะมัน
แกงเขียวหวานอาผู้เอามาให้
แต่ ถ้าบ่ใช่มะนาวแล้วนี่
แล้วก็
ก้อยอันนี้ต้องใส่บักนาวหลายๆต้องส้ม
ก้อยเห็ดเผึ้งค่ะ
โอ้ยกูเป็นแม่นบ่วะเจ็บ
ก้อยเห็ดเผึ้ง
ไล่มาจากสันหลังมาเจ็บมัน
พี่น้องเคยก้อยอยู่บ่คะนี่ก้อยเห็ดเผึ้งเด้อค่ะเด้อลำลำจากคนก็สิ
เจ็บแล้วกินแต่เหล้า
ฮะ
เคยก้อยเนาะอันให้ถ่ายให้เบิ่งสำหรับ
กินแต่เหล้า
กินแต่เหล้าแต่ก็บ่กิน
คนที่บ่เคยเห็น แล้วก็อันป่นเห็ดปวกค่ะนี่ เห็ดปวกได้มื้อเช้านี่ค่ะ มีพ่อปอ
ครับ
ปู่วาสนา แล้วก็มีน้องปาล์ม
ได้ครับ
มีอันเอามานะ
แซ่บปะ
กำลังกินอยู่นี่มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บนำกันเด้อ
ฮะ จืดปะ เอาอ่าใส่เกลือตำหมกลายนึง
มาแซ่บนำกันเด้อ
เอาไปใส่แม่เถอะ
อย่าง
อืม
เดี๋ยวย่าส่วนย่าก็สิอวยย่า
อยากแซ่บดีบักนาวลงใส่ไอ้เยอะ
ไม่ใช่มะนาวอยู่บอก
สวัสดีค่ะ
บีบไปแล้ว
เฮ็ดอันนี้แล้วต้องเฮ็ดส้ม
ใส่แล้วมันสองหมาก
ๆเนาะ
มันยังผสมอยู่
อืม
เด้อค่ะเด้อ
ก็กูสิอิ่มก่อน
นั่นนี่อาหารแนวกินบ้านๆของครอบครัวมานะเนาะ
อืม
บ่อยากเห็นหุ่งปานใด
เออ
ย่าก็นั่งถ่ายใกล้ๆนี่แหละค่ะบ่อันนั้น บ่มีคนจับให้ ว่าสิไปซื้อสามขากล้องอันนั้นก็บ่ได้ไปเนาะค่ะเอาแบบจับเอาซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บ ผู้ใดแก้ว <laughs> เข้มได้เข้มดีเลยบนเห็ดปวก
แต่ไปวัดอะไร
แซ่บ แซ่บบ่ลูกหล่ะ เป็นจั่งใดปู่ <laughs> ปู่ก็แซ่บ
แซ่บ เทียบขมขื่นเลยกูก็ได้
<laughs> เป็นจั่งใดไข่ปลาเนี่ย ซิมรสชาติไข่ปลาก่อนเด้อ
แซ่บ อ่ะ โอ้เปิดประตูหลุมบุญมากเลย
อืม แม่ลืมข้าวว่าแม่เอาเกลือใส่ไว้แล้วเอารสดีไปใส่อีก <laughs> พี่น้องเอ้ย กินก็บ่จักอันเค็ม คนเฮ็ดปวกก็เค็ม ไข่ปลาก็เค็มย่าเป็นคนเอาเกลือมาไว้ไปลืมข้าวว่าล้างซะก่อนจั่งมานี่ ญาติเพิ่นบ่สดหลายก็ใส่หลาย ทีแรกว่าสิเฮ็ดหม่ำไข่ปลาเนาะค่ะก็เลยบ่ได้อันนี้บัดแล้วก็เลยบ่เฮ็ดเอามาหมก คันแม่นเราเอาผักใส่ก็สิแซ่บพอดีอยู่ดอกค่ะสำหรับคนกินเค็มผัดครอบครัวนี่กินจางเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้พาปู่มานะมาหาหมอเจ็บแฮง หมอให้ยาไปกิน
เอ่อ
ว่าสิบ่ไหว หมอบอกว่าเป็นหยังแหน่
บ่ได้ว่าเป็นหยังแล้วเขาบ่ว่าเฮ็ดงานหนักบ่เฮ็ดงานหนักอยู่ซั่น
เออ
เขาเลยว่าบ่ให้บ่ให้เฮ็ดเด้อบาดทีนี้ว่าซั่นมันเฮ็ดก็เป็นคือเก่าว่าซั่น
อืม
เขาบ่เฮ็ดงานหนัก
เออ ไปซะขึ้นรถ